โอมเอหิสังโฆปิโยนาคีสุปันนังมยังกายะวาจจิตตังอหังวันทาเชิญพระแม่นางธิดานาคี วิสุทธิเทวีมีเมตานะเมตาอยังมหานาคีอิทธิมันตังทุติมันตัง อิมินาเชกเรนะมหานาคีปูเชมิ
บัดนี้ อัญเชิญ องค์นาคา องค์นาคี บารมี เลิศล้ำในคำตาย ทรงชม ประโลมระรานใจ วังบาดาลไทย เมืองแก้ว อัญเชิญ อนันตานาคราชเจ้า บูชาเหนือกล่าวน้อมเสียนวันทา อนันตานาคบูชา เจ้าปู่นาคาสุทธิเทวาบาดา อเนกอนันต์เทวันบันดาล เธอกองไพศาลเกษียณสมุทรสดพาสุธา บารมีองค์เจ้านาคาเปี่ยมล้นบุญญาอนันตนาครา เจ้าปู่ อนันตา บูชานาคายโยวา สรรละสรรองค์นาคาย ยิ่งใหญ่ในสวงห่วงบุรินทร์ ขอยอไหว้เจ้าปู่องค์นาคาองค์อนันตราชา เจ้าปู่ขมา น้อมสิ่งใดผิดพลาดพร้อม ขอน้อมขมาต่อ องค์เจ้าพ่อนาคาอนันตราชา วอนไหว้สัน ละเสริญเชิญ องค์ท่านสดับรับบูชากายาวาจา นาคาจิตตังพร้อมน้อมสักการะไทยถวยทานสรานการทิพวิมานนาคาบาดาลดาวเด่นสวง อนันตานาคราชาเจ้าวัง มหาโภคทรัพย์บาดาล ทรงประทานบารมีสุขสำเร็จสมฤดีมั่งมีปรีดา จงเกษมสุขสรานการบูชา องค์เจ้าปู่นาคาอนันตนาครา สุทธิเทวานาคราบาดาลศรีเสวตนาราการอนันตนาครา
ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะละหังสุขโต นะโม พุทธายะ ลูกขอเชิญองค์ปู่เท้าผู้ทรงศรี ผู้มากมีคุณธรรมนำเสริมส่ง เวสสุวรรณ กุเวโร อาโอมองค์ ที่มันคง มานั่ง ที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้ โชคดีทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวัง ดังตั้งใจ เป็นพรชัย ลงมาสู่ใน พิธี วอนขอวอนพุทธ บูชา น้อมอุรา สถาที่คุณยิ่ง ใหญ่ กันนิกา มาลามาร้อยดวงใจ ร้อยดวงสวงพวงมาลัยถวายไทยน้อมใจกมล ว อนขอพรปู่องค์ฤทธา เวทมหา สุวรรณติยะทรงดล สู่พิธี ให้เป็นเศรษฐีทุกคนปู่ช่วยบันดาลบันดล ให้ทุกคนโชคดี วอนขอพรโอมอัญเชิญมา โปรดเมตตาดลใจสุขใจทุกที่ สัพพทุกข์โรคร้ายอย่าได้มีผู้ช่วยมายินดีสมหวังดังวา จา วอนขอพรน้อมดุษฎี ไร ราคีมีเงินทองมากองตรงหน้า ได้มีกิน ทั้งทรัพย์สิน เงินตราองค์เวสสุวรรณลงมา เมตตาช่วยให้แรงใจ วอนขอพรธนบารมี โปรดปราณีเมตตามาอยู่ไกลไกล อิติปิโส วิงวอนประทานพรชัยยมราชาโนไทย ท้าวเวสสุวรรณสุขัง วอนขอพรมหาพลา ไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสะพรั่ง ให้อุดมสุข สมมี พลัง ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องไปทั่วโลกา วอนขอพรกุเว โรสี เวสสุวรรณี ดลใจให้ลูกทั่วลา ให้สดชื่นรื่นรมสมอุราเป็นผู้ที่มีปัญญา เรื่องชื่อละบือไป ไกล วอนขอพรท้าวท่าน ให้แล้ว ให้คลาดแคล้วร่ำรวยมั่งมียิ่ง ใหญ่ ให้เป็นจริง สมหวังดังตั้งใจ มีสุขมี โชคมีชัยดังเวสสุวรรณให้พร
ไม่มีความเชื่อใด ไร้ค่า ไม่มีศรัทธาใดไร้ผล ไม่มีความเชื่อใดไร้ตัวตน ไม่มีสิ่งใดไร้ผลขอเพียงใจศรัทธา ถ้าเรามีจิตศรัทธาที่บริสุทธิ์มีความเชื่อที่บริสุทธิ์ เราย่อมสร้างปาฏิหาริย์ ให้บังเกิดขึ้นได้ แต่ความเชื่อที่ดี ศรัทธาที่ดี ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น เกิดความรักเกิดความสมัครสมานสามัคคีภายในองค์กร ภายในหมู่คณะ ภายในครอบครัว สิ่งเหล่านั้น จึงจะเป็นสิ่งที่คู่ควร ให้มนุษย์บูชา แต่สิ่งใดก็ตาม ที่คอยฉุดลั้ง ดึงให้เราต่ำลง เกิดความทุกข์เกิดขึ้นในหมู่คณะในครอบครัวในองค์กร อยากให้ท่านหยุดยั้งตั้งสติ ใช้สติและปัญญา พิจารณาความเชื่อความศรัทธาของท่านอีกครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่ท่านกำลังเชื่อสิ่งที่ท่านกำลังศรัทธานั้น เป็นสิ่งที่ ท่านเคารพท่านศรัทธาจริงๆ หรือเป็นเพียงภาพมายา ที่พญามาร กำลังล่อลวงท่าน ให้ออกจากแนวทางของศรัทธา พระพุทธองค์ท่านสอนไว้ว่าจงใช้สติ และปัญญา พิจารณาความเชื่อและศรัทธาของท่าน อยู่เสมอ และที่สำคัญนะครับฝากไว้ เป็นธรรมทานส่งท้ายให้กับท่านเจ้าภาพ พร้อมกัลยาณมิตรนะครับคณะศิษย์ของพ่อครูแม่ครูทุกๆท่าน อย่าได้หมิ่นความเชื่อใครว่าไร้ค่า อย่าได้ด้อยศรัทธาใครว่าไร้ผล อย่าได้ดูถูกความเชื่อใคร ว่าไร้ตัวตน อย่าได้ย่ำยีศรัทธาคนเพียงเพราะใจตนไม่ศรัทธา ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเป็นธรรมทานให้กับท่านเจ้าภาพแล้วก็กัลยาณมิตร ท่านผู้มีศรัทธาทุกๆท่านนะครับแล้วก็ในนามของทีมงานนาคบูชานะครับในนามของตัวผมเองพราหมณ์เอกวุฒิกรสังทองแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับ หากมีการกระทำใดๆหรือมีสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นการประมาทพลาดพลั้ง มีวาจาใดๆมีการกระทำใดๆอันเป็นการล่วงเกินต่อสถานที่ได้ล่วงเกินต่อพ่อครูแม่ครูท่านเจ้าภาพหรือกัลยาณมิตรท่านใด ในนามของทีมงานทุกๆคนต้องกราบขอขมากรรม กราบขออภัยต่อทุกสายยานบารมีต่อคณะของท่านเจ้าภาพต่อพ่อครูแม่ครูและกัลยาณมิตรทุกๆท่าน และท้ายที่สุดนี้ขอน้อมนำ อำนาจบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พ่อปู่ภุชงค์นาคราช พ่อปู่เกศแก้วเทวะพญาเพชรพัฒนาคราช แม่ย่าอัญญรินเทวีและพ่อปู่นาคาแม่ย่านาคี บารมีแห่งท่านท้าวเวสสุวรรณโนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตสร้างบารมีอยู่ในเมืองพญานาคสิงห์บุรีแห่งนี้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าใดที่ตัวท่านให้ความเคารพ ให้การสักการะบูชา ขอน้อมนำเอาบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น จงมาเป็นเกราะเพชรคุ้มครองป้องกันพยันอันตรายใดๆอย่าให้มาบังเกิดมีแก่กายสังขารของท่านแก่ครอบครัวของท่าน ขอให้ท่านและครอบครัวนั้นจงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์ จงเป็นผู้พ้นจากความโศกจงเป็นผู้พ้นจากโรคร้าย ขอให้ท่านและครอบครัวจงเป็นผู้ที่อยู่อย่างมีโชคมีชัย อยู่ในทุกทิวาและราตรี หากแม้นว่าท่านประกอบกิจรับราชการ หรือมีลูกมีหลานรับราชการการงานใดๆ ก็ขอให้รุ่งเรืองเลิศวิไล หรือแม้นว่าท่านประกอบกิจการค้าการขาย การทำเรื่องสวนไร่นาค้าขายโดยสุจริต จะประกอบธุรกิจธุรกรรมการงานใดๆ ก็ขอให้ได้กำไรดี ขอให้ท่านนั้นเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี สมความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งที่ตัวท่านนั้น มุ่งหวังทุกประการ ทุกคนทุกท่านเทอญ